ตอนนี้ขบวนเราเคลื่อนแล้ว ในขณะที่ก็ขอ
ค่ะ ค่ะสาธุสาธุค่ะอนุโมทนาสาธุกับคุณแม่ด้วยนะคะ
วันนี้นักข่าวมาเต็มกันหมด
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่มนต์สวัสดีนะคะ
เดี๋ยวนางรำนะคะนางรำเดี๋ยว
สวัสดีค่ะคุณภาษาอังกฤษนะคะ
ลงลงก่อนนะคะลงก่อน เดี๋ยวให้ขบวนช้างเคลื่อนก่อนนะคะนางรำหลบก่อนค่ายเดิน
คุณสมคิดหรือเปล่าคะหัวใจพลังบวกถ้านี่อ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ มีช้างด้วยค่ะพี่มนต์มีช้างด้วยนะคะไม่ธรรมดา
เลยนะคะ
สวัสดีค่ะพี่นา อ๋อน้องนิดอยู่ที่ ตำบลบ่อแก้วนะคะวันนี้มาแห่กฐินนะคะที่จริงให้มาลำเลยล่ะขออนุญาตแล้วนะคะนี่ก็ไม่ลำนะคะ ขออนุญาตไม่ลำจะไลฟ์สดนะคะวันนี้ ค่ะ นางนางรำตำบลบ่อแก้ว
เคลื่อนนะครับเคลื่อนเลย
เหรอคะ คนเดินนำนำหน้าเหรอคะสวยนะคะพี่นาเดี๋ยวนี้จะพาไปชมค่ะ
ขอบคุณทีมไลฟ์สด จากโรงเรียนก่อสร้างไปครับ ทีมไลฟ์สดของนี้นะครับ
ถ่ายคลิปด้วยนะ ถ่ายคลิปนิดนึงให้มันถึงแปดนาที ขยับไปก่อนนะคะ ขยับให้นางรำก่อนนางรำตำบลบ่อแก้วนะคะมาในชุดสีม่วงนะคะ อมชมพูนะคะ นิดก็อยากทำเป็นนะคะพี่กบสอนนิดด้วย อ่ะ จริงเหรอคะสีโปรดเหรอคะ นี่ก็ชอบนะคะแต่ว่านี่ชอบม่วงอ่อนๆนะคะ ไม่ชอบม่วงอมชมพูนี้ได้สวยค่ะแต่ว่าหมายถึงว่าชอบ
เพื่อเข้าไปถึงที่ หน้า โบสถ์ครับเราจะเข้าไปตั้งขบวนนะครับอยู่ที่ หน้าพระอุโบสถอีกรอบหนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะคุณลักเล่สมชื่อบ้านม่วงกดเอาช่วงที่ลำสวยๆ
ขอให้ นะเคลียร์พื้นที่